หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็ยังพบเจอกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับซึ่งจะมีมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันหลายตอนนะครับก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์เรื่องของอนุมูลอิสระเรื่องของเอนไซม์นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องมหัศจรรย์มากเลยนะครับที่อยู่ในร่างกายของคนเรานะครับซึ่งบางครั้งบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันมีความสำคัญมากมันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเราหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าการทำงานภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับแต่เรื่องอื่นรู้หมดเลยนะครับมีความชำนาญรอบด้านแต่เรื่องร่างกายไม่รู้ปล่อยปละละเลยจนทำให้เกิดโรคเรื้อรังนะครับหลายคนต้องเข้าโรงพยาบาลหลายคนต้องพบหมอหลายคนต้องกินยาเป็นประจำเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของตัวเองไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของเซลล์เรื่องของอนุมูลอิสระเรื่องของเอนไซม์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นเมื่อตอนที่แล้วนะครับได้พูดถึงเรื่องของประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอนประจุลบและก็ประจุบวกนะครับการที่เราสูญเสียอิเล็กตรอนนั่นก็คือการเกิดอนุมูลอิสระนะครับในครั้งนี้นะครับก็จะพูดคุยกับท่านผู้ฟังกันในเรื่องของอิเล็กตรอนกับการเกิดผลึกในร่างกาย แบตเตอรี่รถยนต์นะครับทำมาจากแผ่นตะกั่วที่มีกรดซัลฟิวริก และน้ำอยู่ในนั้น และในการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยจะเกิดผลึกตะกั่วซัลเฟตขึ้น แต่ตราบใดที่ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแล้วเนี่ย ผลึกตะกั่วซัลเฟตจะไม่สะสมมากเกินไป มีสองสิ่งที่ทำให้เกิดการสะสมของผลึกได้เร็ว หนึ่ง คือการขาดน้ำ แบตเตอรี่จะสูญเสียน้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน และถ้าคุณไม่เติมน้ำ สารละลายจะมีความเข้มข้นเกินไป และอาจเกิดผลึกซัลเฟตได้ อีกประการหนึ่งก็คือ หากแบตเตอรี่ไม่ได้รับการชาร์จอย่างถูกต้อง แบตเตอรี่ ไม่ควรจะต่ำเกินไป และควรชาร์จให้เต็มเสมอ หากไม่ได้มีการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะเกิดการสะสมของผลึกได้ และเมื่อเวลาผ่านไป แบตเตอรี่จะไม่สามารถรับการชาร์จเต็มได้อีกต่อไป มันจะไม่มีพลังงานอย่างที่เคยใช้ และผลึกจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดแบตเตอรี่ก็ใช้ไม่ได้ สิ่งเดียวกันนี้นะครับ เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ หากเราขาดน้ำหรือไม่มีประจุที่เหมาะสม ประจุที่พูดถึงคืออิเล็กตรอน เราก็จะสะสมผลึก และแบตเตอรี่พลังงานของเซลล์ก็ไม่สามารถรับประจุได้อย่างเหมาะสม คนส่วนใหญ่จะประสบกับอาการเหนื่อยล้าของร่างกาย เช่นเดียวกันกับการกู้คืนแบตเตอรี่รถยนต์ คุณสามารถที่จะกู้คืนแบตเตอรี่ของเซลล์ได้ แบตเตอรี่รถยนต์มีผลึกสองแบบ คือแบบอ่อนและแบบแข็ง ผลึกแบบอ่อนแก้โดยการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มมากกว่าปกติเล็กน้อยนานๆ ซึ่งจะช่วยกำจัดผลึกและรักษาคุณภาพของแบตเตอรี่ ส่วนผลึกแข็งต้องการแรงดันไฟฟ้าเพื่อทำลายโครงสร้างผลึก และนี่คือสิ่งเดียวกับการที่เราสามารถทำได้กับร่างกายของเราเนี่ยนะครับ หากคุณจัดหาอิเล็กตรอนให้กับร่างกาย นั่นก็เหมือนกับการชาร์จร่างกาย แต่ถ้าอิเล็กตรอนที่ให้ไม่เพียงพอที่จะซ่อมแซมการตกผลึกของแบตเตอรี่มนุษย์ คุณก็จะต้องให้แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ดังนั้นหากร่างกายคุณมีประจุไฟฟ้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ที่เป็นบวก ก็จะต้องใช้พลังงานอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์และเป็นลบ เพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นในร่างกาย ประเด็นที่สองก็คือหากในร่างกายของคุณมีการตกผลึกทางชีววิทยาค่อนข้างมาก ด้วยเหตุผลหลายประการ อาจต้องใช้แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพื่อเข้าไปทำลายการตกผลึกที่มาก ให้ออกไปให้หมดโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วมีผลึกอย่างน้อย สิบเจ็ด ชนิดที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ ตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือออกซาเลต ซึ่งออกซาเลตเนี่ย นั้นฝังตัวอยู่ในเนื้อเยื่อของพืชเพื่อกักเก็บแร่ธาตุและเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกกินโดยสัตว์กินพืช เนื่องจาก มันทำให้สัตว์ที่กินเข้าไปป่วย ดังนั้นพืชพวกนี้จึงผลิตออกซาเลต ฝังลงในเนื้อเยื่อ ดังนั้นสัตว์จะไม่กินมันมากนัก ดังนั้นเราจึงได้รับออกซาเลตจากการรับประทานผักหลายชนิด และนี่คือหนึ่งในผลึกที่ก่อตัวในร่างกายมนุษย์ แต่ยังมีผลึกอื่นๆอีกมากมาย ร่างกายเราสามารถ สร้างผลึกจำนวนเล็กน้อยในวงจรเครบไซเคิล จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเกิดผลึกในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีอาหารบางอย่างที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพ เช่น ผักโขม อัลมอนด์ ช็อกโกแลต ถั่วเหลือง เมล็ดเจีย รวมทั้งผักเคล มีสารออกซาเลตสูงมาก ผักโขมเป็นผักที่น่าสนใจ หากย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษที่แล้วเนี่ย นะครับ ซึ่งมีภาวะทุพโภชนาการเกิดขึ้นมากมาย ในเด็ก ดังนั้น จึงคิดการ์ตูนป๊อปอายขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆกินผักโขม เนื่องจากผักโขมมีสารอาหารมากมาย แต่สารอาหารเหล่านี้ร่างกายไม่สามารถนำมาใช้ได้ เนื่องจากพวกมันถูกขังอยู่ในออกซาเลต ในสมัยก่อนนะครับ เราจะต้มผักโขมแล้วเทน้ำทิ้ง เพราะออกซาเลตประมาณหนึ่งในสามจะละลายออกมาในน้ำ แต่ปัจจุบันนี้เรารับประทานผักโขมดิบโดยใส่ในสลัด และคิดว่ามันจะทำให้เรามีสุขภาพดี ในประเทศอินเดียพวกเขาเข้าใจการปรุงผักโขม โดยปรุงผักโขมกับชีส เนื่องจากแคลเซียมในชีส จะจับกับออกซาเลตอิสระ และทำให้ถูกดูดซึมได้น้อยลง แต่เมื่อเราละทิ้งความรู้โบราณเกี่ยวกับวิธีการปรุงอาหาร เราจึงไม่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ อีกวิธีหนึ่งที่ร่างกายได้รับผลึกออกซาเลตก็คือปัจจุบันเนี่ยพวกมันถูกพ่นรวมกับไกลโฟเซต ซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืช มีสิทธิบัตรที่กล่าวว่าการเพิ่มออกซาเลตทำให้ไกลโฟเซตออกฤทธิ์ดีขึ้น จึงต้องฉีดพ่นออกซาเลตและไกลโฟเลตไปที่พืชผัก โดยพื้นฐานแล้วออกซาเลตเป็นโมเลกุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สองโมเลกุลที่ติดกัน และสามารถเกิดขึ้นได้ สองถึงสาม รูปแบบ อาจก่อขึ้นเป็นรูปเข็มที่บางมาก ซึ่งทำให้เกิดความ เจ็บปวดอย่างมากในเนื้อเยื่อของเรา หรืออาจมีหน้าตาแบบก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเป็นตัวการเกิดนิ่วในไต ออกซาเลตยังเกี่ยวข้องกับการเกิด ออทิสติก ไฟโบไมอัลเจีย ภาวะทางระบบประสาท ลำไส้รั่ว ปัญหาผิว ทำให้เชื้อราลุกลาม และเป็นนิ่วในไต ในอดีต วิธีใช้ในการกำจัดผลึกเหล่านี้คือการใช้ส่วนผสมของไลม์ หรือโพแทส และโซดา ซึ่งเหล่านี้เป็นสารทำให้เป็นด่าง แต่ไม่ใช่ผลึกทุกชนิดที่จะสลายไปได้ด้วยสารอัลคาไลน์ ออกซาเลตเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นเอง มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่าเพียโซอิเล็กทริก ซึ่งอธิบายการทำงานของนาฬิกาควอตซ์และไฟแช็กแบบยาวสำหรับงานบาร์บีคิว โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าร่างกายเครียดก็เหมือนกับการเกิดผลึกขึ้น ร่างกายจะสูญเสียอิเล็กตรอนจะออกมา แต่ในทางฟิสิกส์ปฏิกิริยาหลายอย่างสามารถย้อนกลับได้ และนี่ก็ไม่มีข้อยกเว้น ดังนั้น หากคุณใส่อิเล็กตรอนกลับเข้าไปในผลึกนั้น จะทำให้เกิดความเครียดในผลึก ตอนนี้ผลึกจะไม่ค่อยมีรูปแบบที่สมบูรณ์ ในความเป็นจริง นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพยายามผลิตผลึกที่สมบูรณ์ สำหรับสิ่งต่างๆ เช่น เลเซอร์และผลึกที่ใช้ในทางอุตสาหกรรม ที่มักจะใส่ในอุปกรณ์บางอย่าง คริสตัลจะมีความไม่สมบูรณ์นับล้านรวมกัน เมื่อพวกมันอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ ดังนั้นถ้าคุณทำให้ผลึกเกิดแรงเครียด ผลึกก็จะร้าว ดังนั้นด้วยการให้แรงดันไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนเข้าไปในร่างกายในปริมาณ มากเนี่ย ผลึกก็จะเกิดความเครียดและแตกออก อิเล็กตรอนนะครับก็คือประจุลบ เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ เพราะอนุมูลอิสระก็คือการที่เซลล์ขาดประจุลบ การที่เราให้อิเล็กตรอนแก่ร่างกายเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังลดอนุมูลอิสระลง และอีกประการหนึ่งเพื่อทำลายผลึกที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย วิธีการที่จะให้อิเล็กตรอนแก่ร่างกายเนี่ยนะครับ เราได้มาจากอากาศนะครับ ได้มาจากการที่เราเหยียบบนพื้นดินพื้นหญ้า โดยการรับประทานอาหารพืชสด ผักสด ผลไม้สดนะครับ ไม่ใช่เอาไฟฟ้าไปเติมนะเราเรามาจากสามทางนะครับ ซึ่งจะได้ทั้งสารอาหารนะเมื่อเรารับประทานผักสดพืชสดผลไม้สดเนี่ยเราจะได้ทั้งสารอาหาร ได้ทั้งเอนไซม์ได้ทั้งอิเล็กตรอน แต่ต้องรับประทานให้มากพอกับความต้องการของร่างกายนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี้ยมีนวัตกรรมที่สามารถสกัดเย็นจากพืชผักผลไม้ต่างๆจากสมุนไพรที่ยังคงคุณค่าของสรรพคุณสารอาหารเอนไซม์และอิเล็กตรอนครบถ้วน
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE Channel หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ